เด็กเทพยิง 10 ลูกในเกมเดียวที่พบลิเวอร์พูล U16 เป็นที่รักของแฟนๆเด็กปืน แต่มาวันนี้โดนแฟนๆด่ายับ เราจะมาทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มคนนี้กันครับ ชื่อโอบี ชื่อเต็มของเขาชิโดซีโอบีมาติน เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2006 ครับ และมีความสูง 188 เลยทีเดียว และเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้า เกิดที่กลอดรับชานเมืองโคเปนเฮเกน โดยมีแม่เป็นชาวเดนมาร์ก และพ่อเป็นชาวไนจีเรียเชื้อสายอิกโบเขาเข้าเรียน ที่โรงเรียนอนาเวนเจอร์ในฟอเรสต์เกตเป็นเวลาสั้นๆ และเคยเล่นให้ทีมเยาวชน KB เป็นสโมสรกีฬา อาชีพของเดนมาร์กซึ่งตั้งอยู่ในโคเปนเฮเกนโอบิ เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งในเดนมาร์กกับทีมท้องถิ่น KB ก่อนจะย้ายไปอังกฤษเมื่อยังเป็นเด็กและเข้าร่วมอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลเมื่ออายุได้ 14 ปี เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาในระดับเยาวชนของสโมสรจนสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นผู้ทำประตูที่มีประสิทธิผล และได้รับการเลื่อนชั้นสู่ทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปี เมื่ออายุได้ 15 ปี ในการลงสนามนัดแรกให้กับทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปี เขายิงแฮตทริกได้ในเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2023 ซึ่งทำให้สื่อของเดนมาร์กเปรียบเทียบเขากับวิกเตอร์ โอซิมเฮน กองหน้าทีมชาติไนจีเรียเดือนถัดมาเขาลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีเป็นครั้งแรกในขณะที่ยังมีอายุเพียง 15 ปี เขายังคงก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดที่อาร์เซนอลในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2023 โดยได้รับเรียกตัวโดยอาร์เตต้าผู้จัดการทีมชุดใหญ่ให้เข้าร่วมทีมชุดใหญ่เพื่อฝึกซ้อม โอบิกลายเป็นข่าวพาดหัวระดับนานาชาติเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2023 โดยทำประตูได้ 10 ประตู ช่วยให้อาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูล 14-3 ในระดับอายุต่ำกว่า 16 ปี และเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2024 โอบิกลายเป็นข่าวพาดหัวอีกครั้ง โดยทำประตูได้ 7 ประตูให้กับอาร์เซนอลในการเอาชนะนอริชซิตี้ 9-0 ทำให้เขายิงไปแล้ว 24 ประตูจาก 7 เกมก่อนหน้านี้ให้กับทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีของอาร์เซนอล และแล้วสัญญาเจ้าตัวก็หมดลงเจ้าตัวเลยไม่ต่อสัญญากับอาร์เซนอลและย้ายมาทีม manchester united และเจ้าตัวได้โพสต์อำลาแฟนอาร์เซนอล ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกคนที่อาร์เซนอลตลอด 4 ปีที่ผ่านมาประสบการณ์และการเติบโตได้รับที่นี่มีค่าอย่างยิ่งขอขอบคุณโค้ชเจ้าหน้าที่และเพื่อนร่วมทีมที่โฮแลนด์เป็นพิเศษความทรงจำที่จะถูกจดจำอีกครั้ง ขอบคุณ